สวัสดีครับเพื่อนนักบินที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้จะพามาดูว่า ถ้าผู้ที่สนใจที่จะเปิดร้านเล่นกีฬาเป็นเต็มเวลานะครับ ว่าชีวิตประจำวันต้องทำอะไรบ้างนะครับ ก็วันนี้ก็ตื่นเช้ามาก็มารับลูกค้านะครับ ขับเรือมานะครับ ขับเรือมาแล้วก็มารับลูกค้าขับมาจากบ้านก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ วันนี้มารับลูกค้าไปดู ไอ้ลานฝึกนะครับจะจะเป็นการฝึกบิน microlight นะครับ ขึ้นลงในน้ำ ก็เตรียมของเตรียมอุปกรณ์ก็ เวลามารับลูกค้าเนี่ยก็จอดเรือข้างหน้าได้เลยนะครับ แล้วก็จะมี ที่พักนะครับ ในส่วนของลูกค้า มีที่พักนะครับ เวลาเรามาก็สามารถสั่งอาหารรับประทานนะครับ ก็ลงบิล ลงบิล ค่าใช้จ่ายอะไรทั้งหมดในส่วนลงบิลห้องพักของลูกค้าได้เลยนะครับ ก็รอลูกค้าตื่นครับ สวัสดีครับ